สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะ ในวันนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์การอ่านไพ่นะคะ อันนี้เป็นการวางไพ่แบบต้นไม้นะคะ เป็นเคสที่นักเรียนส่งมาให้ คือโดยส่วนตัวเนี่ยเข้าใจว่านักเรียนเขางงๆนะคะ คือนักเรียนอาจจะงงว่าแบบ เอ๊ะทำไมมันแบบอ่านแล้วมันไม่ง่ายอะไรอย่างนั้นนะคะ คืออาจจะรู้สึกสับสน คือตรงนี้ต้องบอกว่า เอ่อนักเรียนอ่ะเขาอ่านเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะสำหรับน้องๆที่ไม่รู้จักการวางไพ่แบบต้นไม้พี่กระติบจะแนะนำก่อนนะคะ นี่ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าอยู่ข้างล่าง คือตำแหน่งที่หนึ่งจะเป็นสถานการณ์เจ้าชะตา ตำแหน่งที่สองอดีต สามปัจจุบัน สี่อนาคต แล้วตำแหน่งที่ห้าเนี่ยเอ่อตำแหน่งที่ห้าเป็นรากของเรื่องที่ซ่อนอยู่นะคะเอ่อทีนี้ตำแหน่งที่หนึ่งเอ่อต้องต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่านักเรียนเขาอ่านมาว่าเจ้าชะตานะมีปัญหาเรื่องการเงิน แล้วก็น่าจะมีคนมาช่วยและคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะเข้าไปพัวพันกับสิ่งผิดกฎหมาย คือต้องบอกว่าอ่านไม่ได้อ่านไม่ผิดนะ เพียงแต่ว่าอ่านไม่ละเอียดหรือทราบความหมายไพ่น้อยก็จะทำให้การอ่านเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะตรงที่แบบอ่านแล้วงงๆเอง คือแต่ว่าดีใจที่นักเรียนหัดอ่านเป็นเพราะว่าพอเกิดปัญหาพอครูมาเฉลยให้นักเรียนก็จะมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น เรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ได้ไพ่ห้าถ้วยแน่นอนอันนี้เป็นความเครียดในเรื่องการงานแน่ ถ้าเกิดว่าไพ่ห้าถ้วยในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ คือหมายถึงมีเงินไม่เยอะนัก มีเงินพอจับจ่ายใช้สอยแหละ แต่เงินไม่ค่อยเยอะ ตำแหน่งที่สองนะคะ ตำแหน่งที่สองเป็นอดีตใช่ไหมอดีตได้ไพ่สองถ้วยก็แสดงว่าการเงินไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ แต่มาตึงตอนปัจจุบันนี่แหละ แต่นี้พอตำแหน่งที่สามเป็นสถานการณ์ปัจจุบัน บางคนอาจจะเริ่มคิดว่าเอ๊ะสถานการณ์ปัจจุบันกับสถานการณ์เจ้าชะตาที่เป็นอยู่ ดูมันขัดแย้งกันแล้วจะอ่านยังไง คือต้องบอกว่าไพ่เก้าเหรียญเนี่ยนอกจากจะแปลเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเออเรามีเงินทองเข้ามาเยอะแยะแล้วเนี่ยหรือแปลว่าเออมีคนมาช่วยแล้ว มันยังจะแปลได้ว่ามีการเจรจาเกิดขึ้น อาจจะมีคนมาเจรจาอะไรก็บางอย่างกับเจ้าชะตาก็ได้นะคะ ซึ่งการเจรจานี้อาจจะส่งผลดี แล้วก็ไพ่มันใบเนี้ยมันแปลให้ด้วยว่าแบบเออไม่ควรมองในทิศทางเดียว คือหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเคยมองว่าเอ้ยช่องทางหาเงินมันเป็นช่องทางไหน เช่นงานประจำอย่างเดียวหรือเปล่า ไพ่มันอาจจะชี้ว่าเออลองมองช่องทางอื่นในการหาเงินบ้างไหม ส่วนอนาคตที่ลูกศิษย์บอกว่าเนี่ยต้องไปเกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้องในเรื่องราวที่เกี่ยวกับเอ่อสิ่งผิดกฎหมายก็ไม่จำเป็น เพราะว่าถ้า เรียนกันไปจนถึงพวก combine เราก็จะเจอว่าสองใบนี้มัน combine กันคือเป็นงานนอก งานฟรีแลนซ์งานพาร์ทไทม์งานอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่งานประจำนะคะสามารถเสริมหาเงินได้ดังนั้น ตัวเนี้ยมันจะเป็นบอกให้ทราบว่าแบบในอนาคตอาจจะเริ่มหางานฟรีแลนซ์ทำหางานเสริมพิเศษทำเพื่อหารายได้เสริมแล้ว Strength ล่ะรากของเรื่อง มันเป็นการบอกว่าหาแล้วก็อาจจะยังไม่พอใช้เป็นเพราะว่ามักจะมีค่าใช้จ่ายแบบเข้ามาเยอะแยะเจ้าชะตาใช้จ่ายเงินเก่งนะคะคือใช้จ่ายเงินเก่งมันก็เป็นไปได้ว่าบางทีบางคนเบรกแตกอะมีความรู้สึกว่าเอ้ยไหนๆก็เป็นหนี้แล้วเอาให้มันสุดๆไปเลยนะคะกับอีกอย่างหนึ่งมีเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่จะต้องใช้จ่ายก็เลยทำให้เงินตึงดังนั้น สิ่งที่ เอ่อนักเรียนคิดว่ายากน่าจะเป็นสองใบนี้มากกว่าว่ามันดูขัดแย้งกัน จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า เอ่อบางทีในเรื่องความหมายเนี่ย ครูก็อาจจะให้ได้ไม่หมดหรอกถามว่าทำไมจึงให้ได้ไม่หมดมันต้องแบบพอเรียนแล้วกระทบไพ่กันเนี่ยจึงจะมีความหมายเกิดขึ้น เพราะโดยปกติธรรมดาเราก็จะแปลไพ่เก้าเหรียญแค่นี้นะคะว่าเป็นหญิงโสด หรือเป็นช่วงระยะเวลาที่ผู้หญิงคนหนึ่ง make money ได้เยอะหรือเรามีปัญหาการเงินเราได้รับการช่วยเหลือหรือหมายถึงในเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกมีโอกาสในเรื่องทรัพย์สินมรดกเจรจาธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยไปได้ดีแต่ทีนี้พอเวลาอ่านปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอเจอว่าอ้าวใบนี้เป็นสถานการณ์ปัจจุบันอันนี้ก็เป็นสถานการณ์เจ้าชะตา คือบางคนก็เริ่มคิดว่าอ้าวมันเป็นสถานการณ์ปัจจุบันเหมือนกันแล้วจะอ่านยังไงใช่ไหมคะก็อย่างที่บอกอันนี้มันหมายถึงแบบ นักเรียนจะอ่านว่ามีคนมาช่วยเหลือก็ไม่แปลกแต่ในหน้าไพ่อ่ะใบนี้มันแปลได้อีกอย่างคือแบบลองมองไปในทิศทางอื่นบ้างไหมคืออย่ามองว่าเอ้ยช่องทางหาเงินมันจะต้องแบบเป็นช่องทางนี้ทางเดียวที่คุณคิดมันอาจจะมีช่องทางอื่นแล้วพอดีสองใบเนี้ยห้าถ้วยกับ Devil อ่ะมัน combine กันคือหมายถึงว่ามันมีการผสมกันแล้วแปลได้ว่างานฟรีแลนซ์งานพาร์ทไทม์ก็ต้องดูว่าในอนาคตมีงานฟรีแลนซ์งานพาร์ทไทม์เข้ามาหรือเปล่าดังนั้นที่กังวลใจว่าต้องไปเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นนะคะเพราะว่า Devil มันแปลว่างานฟรีแลนซ์งานนอกได้ค่ะ เอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับ วิธีการอ่านไพ่ยิปซีนะคะอันนี้เป็นการวางไพ่แบบต้นไม้นะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่พี่กระติบใช้อ่านเรื่องความรักแต่ว่าก็ใช้อ่านเรื่องอื่นได้เช่นกันเป็นเพราะว่าการวางไพ่แบบต้นไม้เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามันจะมีรากของเรื่องทำให้ทราบว่า สถานการณ์จะไปในทิศทางใดนะคะจะแย่หรือไม่แย่บางทีต่อให้แบบไพ่มันแย่แต่ถ้าเกิดรากของเรื่องดีมันก็เหมือนกับต้นไม้อะใบไม้บางใบมันเน่าแต่ถ้ารากยังแข็งแรงอยู่แน่นอนมันยังไม่ตายนะคะมันยังก็ยังไปได้ต่อแบบนี้นะคะก็ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณนักเรียนที่เอาเคสมานะคะให้มาประชาสัมพันธ์ได้ก็ต้องขอบคุณนักเรียนไว้ด้วยส่วนถ้าเกิดน้องๆท่านใดนะคะสนใจเรียนไพ่ในเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานี้นะคะสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่ LINE official at trendytarot นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับฟังกันนะคะ เอกสารที่ใช้ประการประกอบไพ่ เอกสารที่ใช้ในการประกอบไพ่นะคะ ก็คือไพ่ Rider Waite นะคะเอ่ออันนี้ก็จะเป็นกล่องแบบ thin thin box นะคะ ก็คือกล่องเป็นแบบฝาเป็นอย่างนี้นะคะ พี่กระติบก็ใช้บ่อยเอ่อเนี่ยกล่องจะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะเป็น thin box แบบนี้ ก็ไซส์ประมาณเท่าไซส์เท่าไพ่ป๊อกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ